ทองดี เราจะมาเก็บกวางตุ้งไปทานกันนะคะ เราก็เลือกเก็บแต่ใบใหญ่ๆไปทานนะคะ ถ้าเราเก็บแบบนี้ไปนะคะ มันจะ ทานได้หลายรอบนะคะ ปลูกครั้งเดียวก็อยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ถ้าเราใส่ปุ๋ยดูแลรดน้ำดีๆนะคะ นี่ ช่วงนี้นี่งานในสวนเยอะมากเลยค่ะ ไม่ได้มาอัปเดตกับทุกๆคนเลย เดี๋ยวจะเอาไปทำกับข้าวให้แม่ทานนะ นะคะ เนี่ย กรอบๆเลย กวางตุ้งที่ปลูกเป็นกวางตุ้งพันดอกนะคะ ปลูกไม่ยาก ปลูกไปหลายครั้งแล้วนะคะ ยิ่งเด็ดเขาจะยิ่งแตกนะคะ หรือว่าถ้าตรงไหนมันแบบถี่เกินไป เราสามารถแบบ ถิวไปทานก็ได้ค่ะทั้งต้น <coughs> ถ้าเขาแบบว่า เนี่ย ถ้าเขาแบบตรงไหนที่มันถี่เกินไปเราก็ถอนออกได้นะคะ ถิวไปเลย แล้วก็เอาเว้นไว้เด็ดแบบนี้ เหมือนเมื่อก่อนสมัยเด็กที่โรงเรียนเขาจะสอนให้ปลูกแบบคะน้าพันปีแบบปลูกแล้วก็เด็ดเด็ดเด็ดไปได้นานๆ ไม่เอา ออกนะคะ จะได้ไม่ต้องเปลืองเมล็ดพันธุ์แล้วก็เสียเวลาทีเดียว แล้วก็คัดแต่ใบใหญ่ๆไปทานนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือในส่วนที่เหลือนะคะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆโตออกมาอีกนะคะ เดี๋ยวเราเด็ดพวกยอดผักชายา แล้วก็ไอ้ผักหวานนี้ไปผสมด้วยนะคะ ผัดไปทีเดียว อยากปลูกผักหวานป่าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าซื้อมาปลูกกี่รอบมันก็ไม่รอดเลยนะคะ นี่นะคะ เก็บผักชายาก็นี่ เราจะเก็บประมาณนี้ เก็บเอาแต่อันอ่อนๆไปทาน ผักที่เราเก็บมาก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาล้างทำความสะอาดสัก2น้ำก็พอนะคะ เพราะว่ามันก็สะอาดไม่ได้เปื้อนไม่ได้มีดินเยอะนะคะ
เก่าอ่ะ มันรู้งานจริง
เดี๋ยวผักที่เราเก็บมาได้วันนี้ก็จะมีชายานะคะ แล้วก็ได้อ่อมแซบมาด้วยนิดหน่อย เอามาผสมกันเวลาผัดจะได้มีรสชาติหลายๆอย่างอร่อยนะคะ เราล้างผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการทุบกระเทียมแล้วก็สับแล้วก็ผัดกันเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์อะไรนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมที่เราสับลงไป เจียวให้เหลืองนะคะ พอเหลืองดีแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ผักของเราลงไป จากนั้นก็ปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็น้ำปลา อย่าให้เค็มมากนะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วละค่ะ กับซ้ายกับขวาก็เสร็จแล้ว คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอตัวไปทานผักปลอดสารพิษที่เราผัดเองสดๆจากในสวนนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ